สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิก songporn เรียกร้องกันเข้ามามากมายนะครับ ว่าอยากให้อธิบายให้ฟังหน่อย เรื่องของ ทำไม คนไทย ทุกคนเลยครับ เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยทำไมถึงพูด คำว่ากอไก่สระอูมอม้าสระงองูสระแอมอม้าไม้เอกงองู แล้วก็ตัวตะกวดตัวเงินตัวทอง ภาษาโลกอหิวาตกโรคทำไมถึงพูดกันทุกคนเนี่ยเจ็ดสิบล้านคนยกเว้นชายคนนี้คนเดียวเนี่ยนะครับสาธิ songporn นะครับที่เขาไม่พูดคำหยาบทั้งปวง ตั้งแต่ว่าเกิดมาแล้วนะ สมัยเรียนประถม มัธยม ปริญญาตรี ก็ไม่ได้พูดเลยนะครับภาษากอไก่สระอูเนี่ยไปถามครูบาอาจารย์ที่สอนก็ได้ถามเพื่อนทุกคนก็ได้รู้ดีสาธิ songporn คนนี้เด็กชาย songporn jannual ไม่ได้พูดนะนะครับผมเมื่อก่อนไม่ได้มีโรงเรียนอนุบาลเรียนไม่มีโรงเรียนอนุบาลหรอกนะครับเขาข้ามไปปหนึ่งเลยนะครับเราต้องย้อน เมื่อห้าสิบปีขึ้นไปนะครับ เอฟ ซี ทีนี้เราวิเคราะห์แล้วนะครับเพราะอะไร เนื่องจากว่า นะถามเกือบทุกคนเขาบอกว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ถ้าเราไปที่สยามพารากอนนะครับ หรือว่าไป เซ็นทรัลลาดพร้าว หรือไป ห้างหรูๆนะครับไปสถานที่โรงแรมห้าดาวเลยนะครับผม ขนาดหญิงสาวที่สวยงามมากนะ เด็กสาวอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอยู่ในมหาลัยเนี่ยนะครับ เดินผ่านเนี่ยน้ำหอมขวดละ สองหมื่น บาทเนี่ยหอมกระจาย หลงเสน่ห์เลยผมเนี่ยสวยนุ่มสลวยนะแล้วก็กระเป๋าแอมเมสเนี่ยใบละล้านนะครับเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเนี่ย แบรนด์เนมทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระเป๋า หรือไม่น้ำหอมเสื้อผ้า โอ้โหแบรนด์เนมรวมทั้งตัวเนี่ยประมาณสิบล้านยี่สิบล้านนะครับผมแล้วก็รถจอดอยู่ในชั้น วี ไอ พี เนี่ยนะครับของห้างหรูเนี่ยคันละยี่สิบล้านซุปเปอร์คาร์หรูนะนะครับ ระดับในตัวของตัวเองนะครับเครื่องเพชรเครื่องทองเนี่ยนะครับหนักเป็น ยี่สิบสามสิบ กะรัตเนี่ย นะครับผม ราคามูลค่า สามสิบล้านนะเฉพาะเพชรนะนาฬิกา นะครับของ โรเล็ก นาฬิกาของ ยี่ห้อดังๆแบรนด์เนมทุกอย่างประทิศ เข้ามาเดินผ่านเนี่ยน้ำหอมเนี่ยสลบเลยนะครับหอมมากหลงเสน่ห์เลยเห็นครั้งแรกหลงอ่ะก็ยังพูดกับเพื่อนว่ากอไก่สระอูมอม้าสระอืององูสระแอมอม้าไม้เอก พูดกันทุกคนนะครับสุภาพบุรุษที่งดงามที่หล่อนะหล่อลากดินเลยนะอินทรี